ก็ต้องขอเจริญพรทุกท่าน เริ่มต้นวันจันทร์ กันอีกแล้ววันที่ 20 กันยายน 2564 ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ทุกท่านจะต้อง เตรียมตัวเตรียมกายเตรียมวาจาเตรียมใจ ให้สดชื่น ให้แข็งแกร่งให้เข้มแข็งเพื่อที่จะต่อสู้กับวันใหม่ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเตรียมได้ตอนนี้ก็คือ ทำสมาธิแล้วก็เตรียมใจของเราให้ มีพลัง จะได้เอาพลังใจตรงนี้เนี่ยไปประกอบกิจการงานทั้งหลาย มีสติมีสัมปชัญญะ แล้วก็มีความสดชื่นมีความผ่องใสมีความแจ่มใส เพราะฉะนั้นในเวลานี้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ <coughs> พิจารณานะ ได้พิจารณา ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เรื่องราวทุกเรื่อง แต่ละอย่าง ภารกิจการงาน สิ่งที่คาดหมาย ในอนาคต เราพิจารณาดู มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา แม้แต่ร่างกายของเราก็เสื่อมสภาพไปทุกวันทุกวัน จากที่เคยสดใสหนุ่มแน่น แข็งแรง พอแก่ก็ร่วงโรย อ่อนแอลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจากที่เคยสมบูรณ์จากที่เคยสดชื่น มันก็โรย ราไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ ความเป็นตัวตนเราเขาใดๆอะไรต่างๆมันไม่ได้มั่นคงเลย ต้องมีเหตุต้องเกิดดับแล้วก็เปลี่ยนแปลง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเป็นเรื่องธรรมดา แม้ร่างกายของเราก็เสื่อมสภาพไปทุกวันทุกวัน ก็ เราจะได้ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ ปรับขยับร่างกายของเราหาที่ ที่เหมาะสมในการประพฤติธรรม เมื่อปรับร่างกายของเราให้เลือดลมเดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยง่าย จะได้ไม่เหน็บชา ซึ่งเราต้องเรียนรู้ท่ามาตรฐานในการปฏิบัติก็คือ นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้ของมือข้างขวาก็จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายๆ จากนั้นก็ค่อยๆหลับตาของเราเบาๆ หลับตานุ่มๆหลับตาพริ้ม ทำหน้ายิ้มๆ อย่าไปบีบลูกในตาอย่าไปกดลูกตา อย่าไปเน้น อย่าไปบีบเปลือกตา ให้หลับตาพอสบายๆคล้ายๆกับเรานอนหลับ เหมือนกับ เด็กทารกน้อยกำลังนอนหลับ หลับตาพริ้ม ทำใจของเราเบาๆ แล้วก็ปล่อยละวางทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องกังวล ภารกิจอะไรทั้งหลาย ทำใจเราให้เป็นอิสระเสรี ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เอาใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งกับเรื่องอะไรทิ้งทุกอย่าง วางทุกสิ่ง แล้วก็ทำใจนิ่งๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปตัดสินไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ทฤษฎีความรู้ทฤษฎีการคิดในทางโลก เอามาใช้ไม่ได้เลยในขณะที่นั่งสมาธิ เพราะว่าเรากำลังจะก้าวสู่สภาวะของการหยุดนิ่ง ไม่คิดไม่พูดไม่ทำ ไม่ประกอบอะไรใดๆทั้งสิ้น จะเป็นช่วงของการปล่อยวาง แล้วก็อยู่กับจิตที่ว่างๆเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็ผ่อนคลายร่างกายของเราทุกส่วน ตั้งแต่ศีรษะ หน้าผาก ใบหน้า ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองข้าง หน้าอกลำตัวแผ่นหลัง เรื่อยไปจนกระทั่งหน้าตักแข้งขา ปลายเท้า ให้ทุกส่วนนั้นผ่อนคลายไปพร้อมกับ การสูดลมหายใจเข้าไปให้ลึกที่สุด แล้วก็ค่อยๆคลาย สลัดเอาความกังวลความคิดความตึงความเครียด ความคาดหวัง ความมุ่งมั่นทั้งหลายทั้งปวง เอาวางไว้ก่อน หรือเหลือแต่ใจที่มีความรู้สึกสบาย ที่ไม่ได้ดีใจจนโลดโผน และก็ไม่ได้ทุกข์ใจ เป็นใจเฉย แต่สบาย เป็นใจที่เฉยๆแต่สบาย เมื่อเราปรับลมหายใจจนกระทั่ง ร่างกายทุกส่วนนั้นผ่อนคลายไปหมด ทีนี้เราก็ ย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เอาสติมาตั้งไว้กับเนื้อกับตัว หากเราสังเกตลมหายใจเข้าออกก็จะทราบว่า จุดสุดท้ายปลายลมหายใจก็จะอยู่ที่กลางกาย หรืออยู่บริเวณที่กลางท้องของเรา พอถึงตรงนี้ก็เอาใจเอาความรู้สึก เอาความสำนึกลึกๆที่ละเอียดอ่อน ละมุนละไม คือปล่อยใจให้เบา ให้นิ่ง แล้วก็สมมุติความรู้สึกที่เบาๆ เข้าไปในกาย เสมือนหนึ่งว่ากายของเราทั้งตัวนั้นไม่มีอวัยวะ ปอดตับม้ามไตหัวใจ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไม่มีเลย เหมือนกลางตัวเหมือนตัวของเราโล่ง โปร่ง ว่างเปล่า แล้วก็ความรู้สึกของเรานิ่งๆมาไว้ที่ ศูนย์กลางความว่างเปล่าตรงนี้แหละ แล้วก็ตั้งสติ แล้วก็พิจารณาดู เฉยๆ มองเฉยๆ ดูภายใน ตั้งความรู้สึกภายใน โดยที่ ไม่ต้องใช้ ดวงตา แต่ใช้เป็นความรู้สึกสำนึกลึกๆ เป็นความรู้สึกสำนึกลึกๆ อยู่กับตรงนี้แหละ อยู่กับความรู้สึกสำนึกลึกๆอย่างเบาๆอย่างสบายๆอย่างเงียบๆกันสักครู่หนึ่งนะ ปรับใจของเรานิ่งๆอยู่กับความว่างเปล่า โดยที่ไม่ต้องสนใจความฟุ้งซ่านปล่อยให้มันผ่านไป ให้เรามีความรู้สึกเหมือนเราเป็นนาย เป็นเจ้านาย เป็นเจ้านายของจิตของเราทั้งหมด ไม่เกาะ ไม่เกี่ยว ไม่เหนี่ยว ไม่รั้ง อยู่กับใจที่ สบาย ประคับประคองรักษาใจของเราให้เบาสบาย ประคับประคองใจของเราให้หยุดนิ่งๆ เฉย ถ้าเรารู้สึกว่าความฟุ้ง รู้สึกว่าวันนี้รู้สึกกังวล รู้สึกฟุ้งซ่าน รีตาขึ้นมาสักเล็กน้อย แล้วก็หลับตาลงไปใหม่ สูดลมหายใจให้ลึกผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายจิตใจของเราสักเล็กสักน้อย แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ เริ่มต้นทำสมาธิใหม่อย่างง่ายๆ ให้ใจของเราอยู่อย่างสบายสบาย ให้ความรู้สึกของเราอยู่กับความสงบ ความนิ่ง ย้อนความรู้สึกทั้งหมดมาหยุดนิ่ง ภายในกลางตัว อย่างสบาย ประคับประคองใจเรานิ่งๆ แล้วก็สังเกตใจของเรา เป็นผู้ดูที่ดี ไม่ต้องไปใส่ความคิด ไม่ต้องไปแต่งเติม ไม่ต้องไปปรุงแต่งจิตของเรา ให้จิตของเรานั้นสงบนิ่งไม่มีอะไร ไม่ต้องทำอะไร สงบอยู่กับ ใจกลางของความว่างเปล่า ภายในตัว อย่างตลอดต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆ แล้วก็สังเกตจิตดูถ้ามีเรื่องฟุ้งมาก ก็รีตาหลับตาลืมตาเริ่มต้นใหม่ จากนั้นเราจะได้แผ่ ขยายความสงบ แผ่ขยายความเมตตาปรารถนาดี ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อธิษฐานน้อมบุญนี้ ถึงแก่ผู้มีพระคุณของเราทุกคน ตั้งแต่พ่อแม่บุพการี ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย คนที่เรารู้จักทั้งหลายทั้งปวง เราตอบแทนคุณท่านทั้งหลายเหล่านั้นด้วยการส่ง ความเมตตา ส่งพลังใจ อุทิศกุศลจากการเจริญภาวนา แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เราก็อธิษฐานจิตของเรา เพื่อให้เรานั้นมีความสมบูรณ์ ในสมบัติทั้งหลาย ทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ทั้งอริยทรัพย์ การบรรลุมรรคผลนิพพาน คุณธรรมความดีในมงคลชีวิตทั้ง38ประการ จงบังเกิดมี แก่พวกเราทุกท่านตั้งแต่แรกเกิด ขอให้แวดล้อมด้วยบัณฑิตกัลยาณมิตรคนดีมีปัญญา ให้เป็นสังคมอุดมปัญญา สามารถตักเตือนตัวเองได้ สอนตัวเองได้ รู้ดีชั่วถูกผิดควรไม่ควร ศึกษาเล่าเรียนอะไรก็ตามก็ให้แตกฉาน ฉลาด ทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อเวลาประพฤติธรรมก็ขอให้ปฏิบัติสะดวกบรรลุได้เร็ว สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา แล้วก็ให้แตกฉานในวิชาของพระพุทธเจ้า แตกฉานในพระไตรปิฎก ทั้งวิชา3วิชา8ทุกวิชาในพระพุทธศาสนาปัญญา6วิโมกข์8ปฏิสัมภิทาญาณ4 อธิษฐานเสร็จแล้วก็ทำใจนิ่งๆ ประคับประคองความนิ่ง อย่างนุ่มนวลเบาสบาย ซึ่งวันนี้เราก็ต้องเตือนย้ำ เตือนตัวเองว่า ตลอดทั้งวันก็จะพยายามประคับประคองใจให้มีสมาธิ ให้อยู่กับเนื้อกับตัวอย่างมีสติ อยู่กับเนื้อกับตัวอย่าง สบาย รักษาอารมณ์ไม่ให้ลิงโลด ให้เกิดอภิชฌาหรือโทมนัส ความดีใจเสียใจอะไรต่างๆ ก็ต้องรักษาใจให้ เป็นอุเบกขา ให้มีความมั่นคง ให้หยุดนิ่งเฉย ประคับประคองอารมณ์ให้สดชื่น ด้วยรอยยิ้ม แล้วก็ไม่ว่าจะสื่อสารอะไรกับใครก็จะใช้แต่ถ้อยคำที่เป็น วาจาสุภาษิต เป็นคำดีคำตรงคำจริงคำแท้ เป็นถ้อยคำที่ไม่กระทบกระเทือนผู้ใด ให้มีสติ ต่อคำพูด การกระทำ ที่กลั่นออกมาจากความคิดอย่างนี้ ตลอดทั้งวัน สูดลมหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายขยับร่างกาย ลืมตารับพรกันนะ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
ก็วันนี้ก็ต้องขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะ
สา